ห้าข้อที่คุณต้องรู้ก่อนทำแบรนด์ค่ะ การเป็นเจ้าของแบรนด์ไม่ใช่เรื่องยาก แค่มีเงินหลักพันไปติดต่อโรงงาน ไปคุยรายละเอียดกันนู่นนี่นั่น คุณก็ผลิตสินค้าเป็นแบรนด์ของคุณ คุณก็เป็นเจ้าของแบรนด์ได้แล้วค่ะ แต่การที่เราจะเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยมันง่ายก็จริง แต่การเป็นเจ้าของแบรนด์ที่มียอดขายปังและประสบความสำเร็จ มันไม่น่าจะง่าย เพราะถ้าง่ายพี่หญิงเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยต้องประสบความสำเร็จ แต่วันนี้เนี่ยมีเจ้าของแบรนด์เพิ่มขึ้นเป็นแสนแสนแบรนด์ แต่คนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ ที่เราเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วแบบสำเร็จแบบยั่งยืนเนี่ยมีแค่หลักร้อย ดังนั้นสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนคือ ถ้าวันนี้เราอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ เราลองถามตัวเองนะคะ ข้อหนึ่งคือเลือกก่อนว่าเราจะเป็นเจ้าของแบรนด์สายไหน เพราะการทำแบรนด์เนี่ยมันมีอยู่หลายสายมาก เช่นสายสกินแคร์ สาย cosmetic อาหารเสริม ของใช้ที่จำเป็นในครัวเรือน ถามว่าทำไมเราถึงต้องเลือกสายก่อน เพราะอะไรรู้ไหมคะ พี่หญิงไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยทำสินค้าตามคนอื่น เห็นคนอื่นขายดี คิดว่าถ้าเราทำแบบเขาเป๊ะ เราน่าจะต้องขายดีด้วย มีหลายคนอกหักกับการทำแบรนด์ เพราะทำสิ่งนี้มาแล้ว พี่หญิงอยากจะยกตัวอย่างแบบนี้ เห็นคนอื่นเนี่ยเขาทำแบรนด์คอลลาเจนแล้วขายดี แล้วเราทำบ้าง คุณภาพก็ทำเหมือนพี่หญิง packaging ก็ทำเหมือน แต่ทำไมหนูถึงขายไม่ได้ ทำไมหนูถึงขายไม่ดีเหมือนกับเขา นี่คือคำถาม ถ้าของคุณดีเหมือนกับเขา packaging คุณหรูมากกว่าเขาด้วยซ้ำ ทำไมคุณยังขายไม่ดี ไปต่อข้อที่สองเลยนะคะ เหตุผลที่คุณขายไม่ดีเหมือนกับคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จ ในสายของการทำคอลลาเจนสมมุตินะ สายที่คุณเลือกอ่ะ พี่อยากจะบอกว่าคุณต้องอินกับสินค้าก่อน เพราะคนที่อินกับสินค้าเนี่ยจะนำเสนอได้น่าสนใจกว่า คนที่นำเสนอสินค้าตามสรรพคุณ กับคนที่นำเสนอสินค้าตามคุณสมบัติ หรือสิ่งที่เขาได้รับแล้วตามผลลัพธ์ที่เขาได้รับแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของคนฟังได้มาก พี่หญิงนะคะรู้จักเจ้าของแบรนด์ท่านหนึ่ง เขาทำคอลลาเจนมาขาย แล้วให้พี่หญิงเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของแบรนด์นะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้จะนำเสนอยังไง เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อินกับสินค้า โดยปกติแล้วเนี่ยหนูไม่ค่อยทานคอลลาเจนกับพี่หญิง แล้วหนูก็ยังไม่มีความเชื่อเท่าไหร่ว่าถ้าทานคอลลาเจนแล้วผิวมันจะดีขึ้น แต่ถ้าเป็นเรื่องของ cosmetic เนี่ยหนูอินมาก หนูทำหนูพูดได้ทั้งวัน แล้วหนูมั่นใจมากว่าหนูทำได้โต แล้วเขาก็ทำได้โตจริงๆ เรื่อง cosmetic ถึงไหนถึงกันเลยพี่หญิง ถ้าไม่อิน อย่าทำเพราะคุณไม่สามารถทำให้คนอื่นอินสินค้าของคุณได้ เพราะตัวคุณเองยังไม่อิน เราลองดูนะ คนที่เขาอินกับสินค้า ไม่ว่าเขาจะโพสต์ เขาจะถ่ายรูป เขาจะพูดถึง หรือเขาจะรีวิว เขาจะรีวิวมาจากความรู้สึก มาจาก inner จนเราซึ่งไม่เคยรู้สึกอินกับเรื่องสินค้าที่เขากำลังพูด บางทีเราเผลออินแล้วอยากซื้อสินค้าเขามาลอง นึกภาพออกไหมคะ แล้วข้อที่สาม ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ขายดีคือ คุณต้องเป็นคน test สินค้าเอง คนทำแบรนด์นะคะเราต้องซื่อสัตย์เราต้อง test เองใช้เองทานเองก่อนเพราะจะทำให้เรารู้ว่าสินค้าของเราที่เราทำเนี่ยกินแล้วใช้แล้วมันได้ผลจริงไหมแล้วมันใช้ระยะเวลานานแค่ไหนถึงเห็นผลใช้แล้วเรารู้สึกยังไงปัญหาที่คุณเจอระหว่างที่คุณใช้มีอะไรบ้าง แล้วทำไมคนต้องมาใช้สินค้าของคุณนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องสื่อสารดังนั้นถ้าคุณไม่ test สินค้าเองไม่ใช้สินค้าเองไม่ลองสินค้าเองคำถามบางคำถามคุณไม่สามารถตอบลูกค้าได้เพราะว่าคำถามบางคำถามมันไม่ได้อยู่ในหลักสูตรการตลาดมันไม่ได้อยู่ในหลักสูตรที่มีการเรียนการสอนแต่มันเกิดขึ้นจริงแต่ถ้าเรามีประสบการณ์ไม่ว่าคำถามแบบไหนเชื่อพี่หญิงไหมคะว่าเราตอบได้หมดแล้วตอบได้เคลียร์ในใจของลูกค้าด้วยและข้อที่สี่ค่ะ ก่อนขายคุณต้องออกมาสร้างตัวตนก่อนสำหรับคนใหม่ถามว่าทำไมถึงต้องสร้างตัวตนพี่หญิง เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนรู้จักคุณคนกลุ่มนั้นเขาชอบเขารักเขาศรัทธาคุณ เวลาคุณทำอะไรเนี่ยเขายินดีที่จะสนับสนุนเวลาคุณทำอะไรเขายินดีที่จะ support และอยากที่จะเป็นลูกค้าของคุณคุณสามารถสร้างตัวตนของคุณนะคะเพื่อช่วยในการดันแบรนด์สินค้าได้คนรู้จักคุณคุณขายอะไรเขาก็จะสามารถรู้ได้จากการติดตามคุณจากการดูคุณเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราสามารถสร้าง personal brand ของเราเพื่อดันแบรนด์สินค้าได้วันนี้อย่าคิดแค่ว่าแบรนด์จะดังได้เนี่ยมันต้องใช้ดารามันต้องออกทีวีแต่ถ้าเงินเราไม่มากพอคุณจะต้องรีบทำให้ตัวคุณเนี่ยกลายเป็นดาราแล้วคุณต้องใช้เพจของคุณกลายเป็นช่องทีวีใช้เพจเป็นสื่อในการทำให้คนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นซึ่งกลยุทธ์เหล่านี้เราสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้แล้วข้อที่ห้าค่ะคุณต้องสามารถใช้สื่อโซเชียลมีเดียในการทำแบรนด์ของคุณให้คนรู้จักผ่านช่องทีวีซึ่งเป็นของคุณเองแล้วใช้คุณเป็นพรีเซนเตอร์แล้วใช้สื่อในมือของคุณทำการตลาดให้คนรู้จักแบบทำแล้วทำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะใช้แบรนด์บุคคลดันแบรนด์สินค้าจะทำให้แบรนด์ของคุณเป็นที่รู้จักแล้วเกิดความเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจจากลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการกับคุณได้ใครที่เริ่มต้นทำแบรนด์ใหม่ๆลองนำห้ากลยุทธ์นี้ไปใช้ดูนะคะเพราะคนทำแบรนด์ใหม่พี่หญิงเข้าใจดีว่าบางทีเราไม่ได้มีเงินทุนมากพอเราไม่ได้มีเงินหนาพอที่จะ รองรับภาวะขาดทุนหรือรองรับภาวะสต็อกจมอยู่ไม่ได้ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทำแบรนด์แล้วเราจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยถูกขายและถูกส่งถึงมือผู้บริโภคให้ได้มากที่สุดเอากลยุทธ์นี้ไปใช้แต่ถ้าหากว่าใครฟังกลยุทธ์นี้แล้วอยากได้ข้อมูลที่มันลึกลงไปกว่านี้อยากได้การวางแผนที่ถูกวิธีอยากให้พี่หญิงดูแลโมเดลธุรกิจให้กับคุณก็สามารถทักเข้ามาขอคำปรึกษากับพี่หญิงได้นะคะที่ Inbox เพจปากเป็นเอก by โค้ชหญิงหรือที่เบอร์โทรที่พี่หญิงไว้ที่หน้าเพจนะคะแล้วเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ